อืมโปรตั้มนะครับโปรตั้ม
โอ้ลูกออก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 
ตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยดูแล้วเนี่ย
โอ้โหแม่ต่ำกว่าร้อยเลยอ่ะ ปลาไปเดี๋ยววะ โอ้เบรก เฮ้ยหมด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 
ไอ้เหี้ยพอแล้ว
หมดสปูน
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่หยุดเลย เอาละครับหมดครับหมดสปูนตอนนี้ช่วยตัวเองแล้วเต็มที่ เบรกร้องโอ๊ะ
ลูกปลาอยู่ไหนวะ
ตายอยู่นี่
ลูกปลา ทันครับ ครับผม เดี๋ยวเขาแล้วไปเกี่ยวเขาแล้วโอกาสว่าเขาเกี่ยว
อยู่คลิปสองแล้วกันที่คลิปแรกนี้ภาคสองแล้ว
ลองดูว่ะ
หลังจากที่ตั้มกันมาครึ่งทางมันมาแล้ว
แม่ดูดิ
โอ้โหพระเจ้า
มีเหยื่อมีเหยื่อเข้ามาด้วย
เอาเอาคลิปคลิป
พัดพัดพัดขึ้นนะ
โอเค ไอ้เชี่ยนั่นกูจะจับเป็นไหนตั้ม ตากูจับคันให้ไหม
เริ่มแล้วเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
เอา gripper ป่ะ
gripper มาดีกว่าปะ
เออ
ครับผมหลุดแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ โอ้โห
อ่าถือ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 
แต่ละตัว เอ๊
ชูขึ้นมา
กิโลเนี่ย
อ่านได้
เปิดแจ้งว่าแปดถึงหรอมั้ง
บิดหน่อยบิดหน่อยบิดหน่อย เยี่ยมให้มาแล้วสิ
เอาเอาเถอะ
ลองบิดหักเลย เยี่ยม
คุณถ่ายวีโอถ่ายวีโอไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ถ่ายภาพเลยปิดไปเลย